อยู่กับคนอินเดียมาหลายปีนะคะ สิ่งที่ยังไม่ชินที่สุดไม่ใช่ภาษาหรือการแต่งตัวนะคะ แต่เป็นอาหารค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของปริมาณและความเรียบง่ายบ้านสามีนะคะ
ค่ะ ที่
กินอาหารแค่วันละมื้อหลักๆ ก็คือมื้อเย็นเท่านั้นค่ะในช่วงเช้าก็จะดื่มเป็นชานะคะ
ค่ะ
คุกกี้ค่ะ หรือไม่ก็เป็นแป้งทอดหรือว่าพวกโรตีอินเดียช่วงกลางวันก็ทานเป็นผลไม้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงบ่ายก็คือเป็นดื่มชาอีกรอบนึงค่ะ แล้วก็เป็นพวกขนมต่างๆ เอาจริงๆกิ่งว่าเขาทานกันน้อยมากๆเลย อย่างวันนี้กิ่งทำแกงมันฝรั่งกับถั่วลันเตานะคะ
ค่ะ
เขาก็ทานกับโรตีค่ะ ไม่มีพวกของทอดผักลวกหรือว่าของหวานในระหว่างมื้อเลย แต่ก็จะมีพวกเครื่องเคียงนะคะ
ค่ะ
พวกผักสดต่างๆ แตงกวาแครอทแล้วก็พวกไรต้านะคะ หรือว่าโยเกิร์ตของเขาคือสำหรับคนไทยอย่างเรามันก็ไม่ค่อยชินนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราเนี่ยเน้นกับแบบ สองถึงสาม อย่างนะคะ ถ้ามีแกงก็ต้องมีผัดหรือว่าต้มจืดอีกสักหม้อ วัฒนธรรมการกินของไทยก็คือแบบเน้นความหลากหลายใช่ไหมคะ แต่อินเดียเนี่ยโดยเฉพาะในครอบครัวของกิ่งนะเขาเน้นแบบกินให้พออิ่มอะค่ะ มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับฐานะด้วยนะคะ แต่ว่าก็คือเขาชินกันแบบนั้นนะคะ อย่างมื้อนี้เนี่ยนะคะ ไม่ถึง ห้าสิบ บาทเองค่ะ แล้วก็กินกันทั้งบ้านด้วยนะซึ่งแน่นอนค่ะว่ากิ่งก็ไม่ชินนะคะ
นะ
ก็เลยหุงข้าวให้ตัวเองอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็ทอดไข่ด้วยค่ะทำให้ตัวเองกับลูคัสนะคะบางวันก็สั่งอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ข้างนอกมาทานด้วยอยู่กับวัฒนธรรมที่ต่างกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันค่ะ แค่เข้าใจว่าเขาก็ไม่ได้แปลกนะคะ แล้วก็เราก็ไม่ได้เยอะค่ะ แค่เราโตมากันคนละแบบแค่นั้นเอง